กบและเต่าเป็นของที่ระลึกจากโรงแรมในเมืองโจวซาน แต่มันเป็นเรื่องที่เป็นอย่างมากและมีความเป็นไปได้ทั้งที่ที่จะทำให้คนรักสัตว์ต้องกลัวและกังวล โรงแรมในเมืองโจวซานมณฑลเจ้อเจียงมีการแจกกบและเต่าให้กับแขกที่เข้าพักเมื่อเช็คเอาท์ซึ่งเป็นการปิ๊งไอเดียที่แปลกและไม่คาดคิดทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์และการต่อยอดข่าวในโลกออนไลน์ การแจกสัตว์เป็นของขวัญนี้ได้รับความสนใจและความคิดเห็นอย่างกว้างขวางหลายคนเห็นว่ามันเป็นการทารุณกรรมสัตว์และเห็นสัตว์เป็นของเล่นเพียงอย่างเดียวการมอบสัตว์ให้เป็นของขวัญอาจทำให้เด็กๆเข้าใจผิดเรื่องคุณค่าของชีวิตสัตว์และก็ไม่คิดถึงถึงผลกระทบต่อสัตว์ที่อาจเกิดขึ้น โรงแรมแจ้งว่าการแจกสัตว์เป็นส่วนหนึ่งของโปรโมชั่นเพื่อแขกที่มาพักเป็นครอบครัวและมีเด็กๆมาด้วยแต่ก็มีการระบุว่าจะมีแค่ในช่วงวันหยุดฤดูร้อนเทศกาลไหว้พระจันทร์และวันชาติเท่านั้นซึ่งเด็กๆสามารถเลือกได้ว่าจะรับกบหรือเต่าเป็นของที่ระลึกจากโรงแรม แต่ถ้าหากไม่สะดวกรับสัตว์กลับบ้านก็สามารถแจ้งเพื่อขอเปลี่ยนไปรับเหรียญที่เอาไว้ใช้เล่นเกมในโรงแรมแทนได้ซึ่งเป็นการให้ตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเพื่อป้องกันการทอดทิ้งสัตว์ การทอดทิ้งสัตว์เป็นเรื่องที่น่ากังวลทางโรงแรมก็ได้แจ้งว่าในอดีตเคยมีกบและเต่าถูกทิ้งไว้ในสวนของโรงแรมแต่ทางโรงแรมก็จะรับสัตว์เหล่านั้นกลับไปดูแลอย่างดีอีกที ผู้เชี่ยวชาญและกลุ่มสิทธิสัตว์ได้แสดงความกังวลว่าการมอบสัตว์ให้เป็นของขวัญอาจทำให้เด็กๆเข้าใจผิดเรื่องคุณค่าของชีวิตสัตว์และเป็นการทำลายความเข้าใจของเด็กๆเกี่ยวกับความสำคัญของการดูแลและรักษาสัตว์ โรงแรมอาจมีเจตนาที่ดีในการปลูกฝังให้เด็กรู้จักรับผิดชอบผ่านการเลี้ยงสัตว์แต่การจัดการดังกล่าวควรมีแนวทางและกลไกในการติดตามผลที่ครอบคลุมไม่ใช่แค่ทำส่งส่งพอเป็นพิธีไปอย่างนั้น โปรโมชั่นดังกล่าวได้สิ้นสุดลงแล้วและกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะนำกลับมาให้บริการอีกหรือไม่ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการทดลองความคิดใหม่ในการดูแลและปรับปรุงการบริการของโรงแรม คุณคิดอย่างไรกับการแจกสัตว์เป็นของขวัญนี้มันเป็นไปได้หรือไม่ที่จะทำให้เด็กๆรู้จักรักษาสัตว์และรับผิดชอบหรือมันเป็นการทำลายความเข้าใจของเด็กๆเกี่ยวกับคุณค่าของชีวิตสัตว์คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ชวนคุณเข้ามาพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ที่นี่